หลายๆคนคงทราบใช่ไหมคะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นใครเป็นยักษ์หรือว่าเป็นคนนะคะท่านเป็นใครและมีความสำคัญยังไงและคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดให้ฟังและก็มาแนะนำด้วยค่ะว่าถ้าจะไปสายมูท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต้องไปที่วัดไหนนะคะเดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะซึ่งบอกได้เลยว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่ใช่เทพธรรมดาธรรมดาอย่างที่เรารู้กันนะคะท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ปกปักรักษาโลกของเราเลยนะคะเป็นผู้ครอบงำโลกทั้งใบนะคะถ้าพูดถึงว่าตามความเชื่อของหลายๆศาสนาหรือว่าหลายๆประเทศนะคะถือว่าท่านเป็นหนึ่งในเทพที่มีความโดดเด่นและมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับเมืองไทยเรานั้นนะคะถ้าพูดถึงสมัยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยถือว่าให้ความเคารพและก็ศรัทธาในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเอาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาบูชาหรือว่าสำหรับคนที่เคารพบูชาเนี่ยคนนั้นก็จะไม่มีอันตรายใดๆนะคะเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพที่ปกปักรักษาแล้วก็ไล่พูดผีปีศาจอะไรต่างๆนานานะคะและยิ่งถ้าใครมีครอบครองคนนั้นก็จะมีทรัพย์สมบัติมากเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพที่มีสมบัติมากนั่นเองค่ะเขาบอกว่าสำหรับคนที่กลัวผีมากๆหรือว่าคนที่จะต้องทำงานในที่เปลี่ยวๆนะคะอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำว่าให้ไปบูชาในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณไว้ได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นเทพที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราหรือว่าแม้กระทั่งตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะเคยมีปู่ย่าตายายที่แบบว่าเอารูปของท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือว่าเป็นวัตถุมงคลเล็กอะค่ะเอามาไว้บนหัวเปลของลูกนะคะเขาก็บอกว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้พวกผีปีศาจเนี่ยมารบกวนลูกเราได้นั่นเองค่ะ ครูอ้นขอย้อนตำนานของท้าวเวสสุวรรณให้ฟังกันสักนิดนะคะก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยในตำราของมหากาพย์รามเกียรติ์นะคะเขาบอกว่าอยู่ในตระกูลพรหมก็คือพระพรหมธาดานะคะมีลูกชายนะคะชื่อว่า ท่านปุรัตนะคะท่านปุรัตเนี่ยเป็นคนที่เคร่งครัดรักษาศีลนะคะเป็นคนที่มีบุญบารมีนะคะแล้วท่านก็เคร่งมากในเรื่องของบำเพ็ญภาวนาซึ่งท่านเนี่ยก็ได้ไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่หนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็บอกกับชาวบ้านว่าอย่ามารบกวนฉันนะฉันจะบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในบริเวณของฉันเนี่ยฉันจะให้คนนั้นท้องนะคะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงจะให้ท้องเลยนะคะแล้วก็ทุกคนนะคะพวกผู้หญิงอะไรต่างๆนานาในหมู่บ้านนั้นก็รู้กันหมดนะคะก็ไม่มีใครมาในบริเวณนั้นจนมาวันหนึ่งนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็คือชื่ออิทาวิทานะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เดินทางเข้ามาอยู่ดีๆก็ดุมดำดุมดำเข้ามานะคะ มาก็มาเจอกับท่านปุรัตพอดี บังเอิญนะตกก็ตกใจว่าเออตายแล้ว สงสัยจะต้องท้องแน่นอน อยู่ดีๆนะคะ ท้องของอิทาวิทาเนี่ยก็ป่องออกมานะคะ ก็เลยตกใจ ตกใจแล้วก็รีบวิ่งไปที่หมู่บ้านของตัวเองนะคะ เพื่อไปบอกกับชาวบ้านนะคะ ว่าอยู่ดีๆตัวเองก็ท้องขึ้นมา ก็อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของคำสาปหรือว่าคำที่บอกกล่าวของท่านปุรัตนั่นเองนะคะ ชาวบ้านจึงได้นำตัวของนางเนี่ยก็คือมาที่มาหาท่านปุรัตนะคะ ก็คือมาบอกแล้วก็มาให้เป็นคนที่อยู่ในความดูแลก็ว่าได้นะคะ หรือให้มอบเป็นคนของท่านนะคะ จนกระทั่งอิทาวิทานะคะ ได้คลอดบุตรออกมานะคะ เป็นชายนะคะ ชื่อว่าวิสาอาระนั่นเองค่ะ ซึ่งวิสาอาระนะคะ ก็เติบโตนะคะ ก็บำเพ็ญภาวนาเหมือนกันนะคะ ก็เติบโตแล้วก็แต่งงานกับนางเทพวันทินีนะคะ ก็จนคลอดลูกนะคะ มีครอบครัวมีลูกชื่อว่า ท้าวเวสสุวรรณของเรานั่นเองค่ะ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรนะคะ ก็คือเป็นสองชื่อนะคะ ซึ่งบางครั้งบางคนบางศาสนาหรือว่าบางประเทศเนี่ยทางฝั่งอินเดียนะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่าท้าวกุเวรนะคะ ก็คือไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณเหมือนเมืองไทยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณบอกได้เลยว่าเป็นเทพที่ทั่วโลกรู้จักนะคะ แล้วก็ต่างที่ต่างแดนเนี่ยก็จะเรียกชื่อต่างๆกันไปนะคะพอท้าวเวสสุวรรณเติบโตมานะคะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นบุคคลหนึ่งที่บำเพ็ญภาวนานะคะ ถือว่าเอาเยี่ยงอย่างปู่ ปู่นั่นก็คือท่านปุรัตใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเอาเยี่ยงอย่างพ่อของเขานั่นเองนะคะ ก็บำเพ็ญภาวนานะคะ ถือศีลกินไม่กินเจนะคะ ถือศีลกินลมนะคะ ท่านเนี่ยถือศีลกินลมไม่กินอะไรเลยนะคะ ไม่กินน้ำไม่กินอะไร ก็คือกินทิพย์ ถือว่าจนอยู่ในขั้นแบบว่าฌานเข้าฌานระดับสูงนะ สูงสุดเลย ก็คืออยู่ได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยอะไรเลย ไม่ต้องกินอะไร ก็คือกินทิพย์กินลมนะก็อิ่มแล้ว ประมาณนั้นนะคะ และทีนี้เนี่ยพอทราบถึงพระอินทร์กับพระพรหมนะคะ ท่านพอทราบว่า เออ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบำเพ็ญกุศลก็เลยมาลงมายังเมืองนะคะ เพื่อที่จะให้พร พอให้พรเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านจะมอบพรให้นะ ให้เธอเนี่ยเป็นผู้ครอบงำโลกทั้งใบนะคะ เป็นผู้ครอบงำโลกทั้งใบ ดูแลโลกทางทิศเหนือนะคะ ก็คือทางทิศอุดรนะคะ ให้ดูแลทางฝั่งโน้น แล้วก็ให้ครอบครองเลยเป็นสมบัติเลยนะคะ แก้วแหวนเงินทอง พวกยักษ์พวกมารพวกผีปีศาจก็คือสามารถคุ้มครองป้องกันได้หมดเลยค่ะ ถือว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ปรมาจารย์จริงๆค่ะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ หลายๆคนก็เลยให้ความศรัทธา ให้ความเคารพและก็เลื่อมใสจนไปกราบไหว้บูชากันมากมายเลยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าหลายๆประเทศนะคะ ให้ความเคารพท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมาก และครูอ้อนบอกก่อนนะคะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็คือมีอยู่สองร่างด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นร่างแรกเนี่ยก็คือเป็นในร่างของยักษ์ ก็คืออย่างที่ประเทศไทยเราเห็นนะคะ ก็คือเป็นยักษ์ตัวใหญ่ๆนะคะ หน้าดุๆนะคะ ก็ถือกระบองอันนึงนะคะ แล้วก็อีกร่างหนึ่งก็คือเป็นร่างของมนุษย์ ก็คือจะเป็นมนุษย์ตัวท้วมๆหน่อยนะคะ อ้วนๆลงพุงพุงพลุ้ย ก็คือกินอิ่มหนำสำราญ ก็เหมือนบุคคลเจ้าสำราญอย่างเงี้ยค่ะ มีเพชรนิลจินดา มีเงินทองกองอยู่ด้านหน้านะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าท้าวกุเวรนะคะ ที่ทางอินเดียใต้เขาเรียกกันค่ะ และเมื่อทุกคนรู้ที่มาที่ไปของท้าวเวสสุวรรณกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปครูอ้อนจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปมูเนี่ย เราจะไปมูที่ไหน เพราะว่าสายท่องเที่ยวบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้ถ้าเที่ยวแล้วเนี่ยก็อยากจะไปหาที่ที่หนึ่งที่มูด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ อยากเอาโชคเอาลาภกลับไปบ้าน เพราะว่ามาใช้ตังค์เยอะแล้วอยากจะไปมูเหมือนกันใช่ไหมคะ ครูอ้อนขอแนะนำเลยค่ะสำหรับครูอ้อนเองนะคะ เอาเนี้ยเอาคือตามความคิดนะคะ ครูอ้อนขอแนะนำวัดที่ครูอ้อนชอบไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนั่นก็คือวัดพระแก้วที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ ไม่ใช่พระแก้วอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็คือที่วัดแห่งนี้นะคะ มีท้าวเวสสุวรรณที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีลักษณะเป็นไม้ แล้วก็ศิลปะในเรื่องของการแกะสลักเนี่ยไม่เหมือนของไทยนะคะ ก็คือเป็นในลักษณะของ สิบสอง ปันนานะคะ ก็คือทางฝั่งจีน ก็คือมีลักษณะหน้าไม่หน้าไม่ดุนะคะ เป็นร่างอ้วนๆนะคะ ต้มเตี้ยมร่างอ้วนๆ แล้วก็หน้าก็คือยิ้มอิ่มเอิบมีความสุขนะคะ อันนั้นคือมีอายุมากกว่า สามร้อย ปี เขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณที่นี่เนี่ยอดีตนั้นนะคะ ก็คือเก็บไว้ในกุอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนนึงนะคะ เขาเดินทางมาที่วัด แล้วเขาก็มองเห็นพอดีว่ามีท้าวเวสสุวรรณอยู่นะคะ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยถูกหวยได้เงินได้รางวัลนะคะ ก็ขอให้แสดงปาฏิหาริย์ออกมานะคะ ท้าวเวสสุวรรณก็ประมาณว่าแสดงอิทธิฤทธิ์เนาะ ผู้หญิงคนนั้นถูกหวยจริงค่ะ พอถูกหวยเสร็จนะคะ เขาก็ได้โชคได้ลาภกลับมานะคะ แล้วก็เลยมาสร้างแท่นบูชาให้กับท้าวเวสสุวรรณณปัจจุบันนี้ค่ะ และอีกวัดนะคะ นั่นก็คือวัดใหญ่วัดของพระพุทธชินราชนะคะ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ เขาบอกว่ามีท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์ขนาดเล็กนะคะ ก็คือเป็นบริวารของพระพุทธชินราชนะคะ ถือว่าเป็นคนที่คอยปกปักรักษาพระพุทธชินราชนั่นเองค่ะ ซึ่งองค์นี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นองค์แรกของประเทศไทยที่ทำด้วยโลหะสำริดบุด้วยทองนะคะ ถือว่าเป็นองค์แรกของประเทศไทยที่มีความเก่าแก่แล้วก็อยู่คู่พระพุทธชินราช ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากไปก็สามารถไปขอพรที่วัดแห่งนี้ได้เช่นกันค่ะ และอีกวัดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวัดจุฬามณีอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม อยู่ที่แถวอัมพวานะคะ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความเก่าแก่นะคะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ คนเขาไปกราบไหว้ขอพรเยอะมากนะคะ เขาบอกว่าสายมูเนี่ยจะต้องมามาขอพรเรื่องหน้าที่การงานเรื่องโชคลาภเรื่องทรัพย์สินเงินทอง จะสมหวังเกือบทุกรายนะคะ เราลองไปดูกันค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่แถวมาบตาพุดจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสผ่านไปแถวนั้น ก็ลองไปกราบไหว้บูชาดูนะคะ อาจจะได้โชคกลับมาก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณหรือว่าสายมูนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ก็ลองแวะไปกราบไหว้ขอพรนะคะ ขอพรพอนะคะ ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าว แต่ถ้าเกิดว่าจะไปไหว้อะไรจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าใช้ธูปเก้าดอกแล้วก็ดอกกุหลาบแดงเนี่ย เก้าดอกเช่นกันนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรท่านขอให้สมหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน ใครจะทำธุรกิจนะคะ ก็สามารถไปขอเรื่องของธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้ค้าขายร่ำรวย แล้วก็ให้มีโชคมีลาภเรื่องหวยก็พอไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็ลองเลือกที่จะไปกันดูนะคะ ชอบที่ไหนไปที่นั่น แต่ในประเทศไทยเรามีเยอะเลยค่ะท้าวเวสสุวรรณอยู่หลาย ๆ ที่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไหนจะชอบไปไหว้ที่ไหนศรัทธาที่ไหนก็เลือกไปตรงนั้นได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ครูอ้อนเอาไว้แค่นี้ก่อน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะครูอ้อนฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และถ้าท่านไหนนะคะ มีข้อมูลมีข้อเสนอแนะต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ